สามสิบเอ็ด คุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องสามก๊ก ข้อที่หนึ่งก็คือต้องมีจุดหมายและก็แผนการที่แน่นอนที่จะบรรลุความต้องการ เพราะผู้นำที่ยิ่งใหญ่จะทำงานมุ่งไปสู่ผลลัพธ์ที่ตัวเองต้องการ อย่างเล่าปี่ก็ต้องการที่จะกอบกู้ราชวงศ์ฮั่น โจโฉก็ต้องการรวบรวมแผ่นดิน ส่วนซุนกวนก็ต้องการที่รักษามรดกของวงตระกูล ยอดผู้นำในสามก๊กมีจุดหมายที่แตกต่างกันไป ข้อที่สองมีแรงจูงใจที่จะขับเคลื่อนตัวเองตลอดเวลาไม่มีความยิ่งใหญ่ไหนที่จะสำเร็จได้โดยปราศจากแรงจูงใจที่แข็งแกร่ง และนั่นก็คือสิ่งสำคัญ เล่าปี่ โจโฉ และซุนกวน ก็มีจุดหมายที่ชัดเจน ส่วนแรงจูงใจนั้นเชื่อว่าทั้งสามคนล้วนต้องการเป็นวีรบุรุษ ผู้ที่จะถูกจดจำไว้ในประวัติศาสตร์ให้อนุชนคนรุ่นหลังกล่าวขาน ข้อที่สาม พาตัวเองไปอยู่ในแวดล้อมของคนที่มีความสามารถที่มักจะแชร์วิสัยทัศน์ของตนเอง ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เป็นผลพวงมาจากการประสานความคิดไปสู่จุดมุ่งหมายที่ชัดเจน ดังนั้นการเข้าหาผู้คนที่มีวิสัยทัศน์ดีจะทำให้โลกทัศน์ของคุณกว้างขึ้นด้วย เล่าปี่ โจโฉ และซุนกวน ล้วนชื่นชอบคนดีที่มีความสามารถ และก็ยินยอมทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คนเหล่านั้นมาร่วมงาน ข้อที่สี่ การเชื่อมั่นในตนเอง เพราะบ่อยครั้งที่ผู้นำต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงการตัดสินใจความเชื่อมั่นในตัวเองมันจะทำให้ก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างไม่หวาดหวั่น อย่างเล่าปี่เองก็สามารถนำกองทัพออกรบ โจโฉนำหน้าทหาร ซุนกวนตัดสินใจในที่ประชุมของขุนนาง ยามเมื่อถึงเวลาที่ต้องการกระทำอะไรบางอย่าง ผู้นำทั้งสามล้วนมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง ข้อที่ห้า มีระเบียบวินัยในตัวเองสูงมาก เพราะเราไม่มีทางที่จะควบคุมคนอื่น หากเรายังควบคุมตัวเองไม่ได้ดังนั้นนะคะ จุดเริ่มต้นจึงต้องรู้จักการรักษาระเบียบวินัยในตัวเองก่อน อย่างขุนพลเอกในเรื่องสามก๊กก็ล้วนเป็นผู้ที่มีระเบียบวินัยและดำรงไว้อย่างเคร่งครัด ข้อที่หก ไม่ยอมท้อถอย ผู้นำที่ยิ่งใหญ่จะไม่ล้มเลิกแผนการ แม้จะถูกคัดค้านตั้งแต่เริ่มต้น เพราะเมื่อตัดสินใจที่จะทุ่มเทให้กับมันแล้ว ถึงจะล้มลุกคลุกคลานแค่ไหน ก็ต้องไปให้สุดทาง อย่างเล่าปีก็ล้มลุกคลุกคลาน โจโฉหนีตายจ้าละวัน ซุนกวนประสานกลการเมือง ขงเบ้งรุกขึ้นเหนือ สุมาอี้ทนต่อคำหยาบหยัน ยอดคนเหล่านี้ไม่เคยท้อถอย ล้มแล้วก็ลุกขึ้นได้ ข้อที่เจ็ด มีความคิดสร้างสรรค์ ผู้นำที่เก่งจะใฝ่หาหนทางที่ดีกว่าอยู่เสมอ โดยพวกเขาจะเฝ้ามองไอเดียและก็โอกาสใหม่ๆ เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายในงานของตนเอง ความคิดสร้างสรรค์จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ โจโฉวางกลอุบายอย่างแยบยล ขงเบ้งสร้างนวัตกรรมสงครามลกซุนคิดวิธีในการรับมือยอดขุนพล แต่ละคนก็สามารถสร้างสิ่งที่ไม่มีใครคาดฝันให้เป็นจริงได้ ข้อที่แปด เป็นคนที่เด็ดขาด ผู้นำที่ดีจะถือหลักว่าการตัดสินใจที่ไม่สมบูรณ์แบบ ก็ยังดีกว่าการไม่ตัดสินใจอะไรเลย ตัดสินใจให้เด็ดขาดว่าจะรุ่งหรือร่วงก็ดีกว่าค้างคา เพราะไม่กล้าเสี่ยง ยอดผู้นำในเรื่องสามก๊กไม่มีใครที่ไม่เด็ดขาด อย่างเล่าปี่เองก็ตัดสินใจที่จะออกรบเพื่อแก้แค้นให้กับน้องชาย โจโฉก็ตัดสินใจรบกับอ้วนเซียว แม้กำลังพลน้อยกว่า ซุนกวนก็ตัดสินใจรบกับโจโฉที่ผาแดง ถูกหรือว่าผิดไม่รู้ แต่คนเหล่านี้ไม่เคยมีความลังเลในการกระทำใดๆเลย ข้อที่เก้า เก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดก่อนการตัดสินใจ การเป็นผู้นำที่เก่งไม่ได้มาด้วยความบังเอิญ แต่เกิดจากการตั้งใจหาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจทุกอย่าง และหลังจากนั้นก็จะมุ่งไปด้วยความรวดเร็วและมั่นคง โจโฉมักเรียกที่ปรึกษามาสอบถามความคิดเห็น เพื่อเปรียบเทียบข้อดีและก็ข้อเสียกับความคิดเห็นของตนเอง ส่วนซุนกวนก็จะส่งโลซกไปสืบราชการฝ่ายเล่าปี่ ก่อนที่จะตัดสินใจรบกับโจโฉ ขงเบ้งก็เตรียมข้อมูลการศึกรอบด้านก่อนที่จะยกทัพ ก็ตรงตามตำราพิชัยสงครามที่บอกว่ารู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้ง ข้อที่สิบ คือความกระตือรือร้น ผู้นำที่ดีจะต้องรู้ว่าต้องทำอย่างไรที่จะใช้ความกระตือรือร้นนั้นขับเคลื่อนลูกทีมไปสู่เป้าหมาย ความกระตือรือร้นของทุกฝ่ายจะช่วยให้งานนั้นพัฒนาไปสู่ประสิทธิภาพที่ดีและรวดเร็วมากขึ้น อย่างขงเบ้งเองก็ตรวจตรางานในกองทัพอย่างละเอียด สุมาอี้ก็ออกเยี่ยมทหารในกองทัพ ซุนกวนก็กระตุ้นให้แม่ทัพหมั่นศึกษาหาความรู้ ความกระตือรือร้นของผู้นำจะส่งผลให้ผู้ตามเคลื่อนไหว เมื่อเฟืองตัวใหญ่หมุน เฟืองตัวเล็กก็ย่อมขยับตาม ข้อสิบเอ็ด มีความยุติธรรม เพราะการปฏิบัติกับลูกน้องคนที่ไม่ชอบด้วยการดูถูกจะไม่ได้ให้ผลดีในระยะยาว และสำหรับลูกน้องที่มีผลงานดีก็ควรที่จะได้รับการตอบแทนให้พวกเขาภูมิใจด้วย อย่างเล่าปี่เองก็ปูบำเหน็จให้กับนายทหาร ตั้งฮองตกเป็นทหารเอก แม้จะมีกำเนิดจากทหารเลว โจโฉเองก็จัดงานประลองขุนพล มอบรางวัลให้ทั่วถึงไม่เกี่ยงว่าจะเครือญาติหรือไม่ ข้อสิบสอง มีความใจกว้าง คนที่ปิดกั้นทางความคิดจะไม่ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง และเมื่อปราศจากการยอมรับ การเป็นผู้ยิ่งใหญ่ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เปิดใจให้กว้าง แล้วก็มองเห็นอะไรมากขึ้น ข้อสิบสาม อยู่เหนือกว่าความคาดหวังของผู้อื่น ผู้นำที่เก่งในธุรกิจหรือว่าอุตสาหกรรมต่างๆ จะบริการลูกค้ามากกว่าที่ผู้ใต้บังคับบัญชาเขาทำด้วยซ้ำ ดังนั้นจึงไม่แปลกใจว่าทำไมเรามักจะเห็นคนที่ประสบความสำเร็จที่ออกนอกกรอบอยู่บ่อยครั้ง มาตรฐานมีไว้สำหรับคนธรรมดา คนพิเศษจึงต้องเหนือกว่าความคาดหมาย เล่าปี่ร้องไห้แสดงความในใจ โจโฉหัวเราะแสดงความเข้มแข็ง ขงเบ้งอุทิศตนทำงานจนตัวตาย สุมาอี้อดกลั้นได้ทั้งปัญหาภายในและภายนอก ข้อสิบสี่ การมีไหวพริบที่ดี ผู้นำที่ยิ่งใหญ่จะรู้ว่าต้องทำอย่างไรให้ได้ใจลูกทีม ไหวพริบมันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ดูแลลูกทีมได้อย่างถูกจุด อย่างโจโฉเองก็ชี้ต้นบ๊วยช่วยทหารกระหายน้ำ เล่าปี่ก็กลัวเสียงฟ้าร้องก็ทำตะเกียบหล่นหลอกโจโฉ ทุกคนมีไหวพริบดีและก็มีเชาวน์ปัญญาที่เป็นเลิศ ข้อ สิบห้า ฟังให้มากกว่าพูด ผู้นำที่ดีจะไม่ใช้การสนทนาเป็นโอกาสในการยกยอตัวเอง แต่จะเรียนรู้จากคู่สนทนาให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ การเงียบเพื่อฟังจึงเป็นการเปิดคลังความรู้ครั้งใหญ่ เล่าปี่รับฟังความเห็นจากขงเบ้งและก็ที่ปรึกษา โจโฉเรียกประชุมขุนนางเพื่อฟังความคิดเห็น ซุนกวนขอคำชี้แนะจากจิวยี่และโลซกก่อนที่จะตัดสินใจรบ ผู้นำทุกคนสามารถทำตัวเป็นผู้ฟังที่ดีได้ ข้อ สิบหก ใส่ใจกับรายละเอียด ผู้นำที่ประสบความสำเร็จจะทราบถึงความรับผิดชอบและผลงานของลูกทีม โดยจะไม่ไปก้าวก่ายรายละเอียดในการทำงาน แต่จะดูรายละเอียดเหล่านั้นอยู่ห่างๆ และก็พร้อมที่จะรับฟัง ใส่ใจแต่ไม่ก้าวก่าย โครงสร้างการทำงานของทั้งสามก๊กจะมอบหมายงานกันอย่างชัดเจน แม่ทัพแต่ละคนขุนนางแต่ละฝ่ายแบ่งงานกันทำอย่างชัดเจน โดยจะมีเล่าปี่โจโฉซุนกวน ดูแลงานนั้นอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ข้อ สิบเจ็ด มุ่งมั่นและตั้งใจ ผู้นำที่ดีเรียนรู้จากความผิดพลาด และก็ใช้มันเป็นบทเรียนในการไปสู่เส้นชัย โดยจิตใจที่มุ่งมั่นจะทำให้มองข้ามความย่อท้อ ก้าวสู่บทเรียนต่อไปได้อย่างเข้มแข็ง อย่างลิบองเคยเป็นแค่นายทหารต่ำต้อย ฐานะยากจนไม่ได้เรียนหนังสือ ฝึกแต่วิชาอาวุธ ไม่ได้รู้จักกลอุบายการสงคราม ซุนกวนจึงเรียกมาตักเตือน ทำให้ลิบองมุมานะ หันมาสนใจในตำราพิชัยสงคราม จนกลายเป็นแม่ทัพที่เชี่ยวชาญทั้งบูและบุญ แล้วใครจะคิดว่าทหารผู้ต่ำต้อยอย่างเขา จะสามารถเอาชนะเทพสงครามอย่างกวนอูได้ ข้อ สิบแปด รับฟังคำวิจารณ์ คนที่เกรี้ยวกราดเมื่อได้รับคำวิจารณ์ไม่สามารถเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จได้ เพราะผู้นำที่ยิ่งใหญ่จะมองข้ามคำวิจารณ์เล็กๆน้อยๆ และก็ก้าวต่อไป หรือนำคำวิจารณ์เหล่านั้นกลับมาปรับปรุงตัว อย่างโจโฉที่ถูกตันหลิม เขียนหนังสือด่าชั่วโคตร แต่ก็ไม่ได้ถือความ ซ้ำยังเรียกตันหลิมมาใช้งาน เล่าปี่รับฟังคำชี้แนะจากขงเบ้งเรื่องของการใช้เวลาว่าง ส่วนซุนกวนก็เชื่อฟังมารดาในเรื่องของความเป็นผู้นำ เสียงวิจารณ์ถ้าใช้ให้ดีมันก็คือเสียงสวรรค์ เปิดโอกาสให้เราเห็นช่องทางในการพัฒนาตนเอง ข้อ สิบเก้า การควบคุมตัวเองได้ ผู้นำอาจจะสูญเสียความเคารพจากผู้ใต้บังคับบัญชาได้ หากปล่อยให้ตัวเองตามใจอยู่บ่อยๆ ควบคุมตัวเองซะก่อนที่จะมีปัญหาภายหลัง จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง อย่างเล่าปี่ก็สงบนิ่ง ยินดียินร้ายไม่ปรากฏให้เห็น โจโฉก็มีความหนักแน่น มั่นคง มีสติ แม้ยามคับขัน ซุนกวนก็เยือกเย็นดั่งเสือ รอตะปบเหยื่อ บุคลิกของผู้นำเป็นภาพลักษณ์ที่น่าเคารพจากผู้ใต้บังคับบัญชาเสมอค่ะ ข้อ ยี่สิบ ต้องซื่อสัตย์ เริ่มต้นจากการซื่อสัตย์ต่อตนเอง จากนั้นมันจะพัฒนาไปสู่การซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น เพราะความซื่อสัตย์จะทำให้เกิดความไว้วางใจ และก็เป็นจุดเริ่มต้นของความศรัทธา อย่างกวนอูก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ มีคุณธรรมสูงส่ง ซื่อตรงต่อมิตรและศัตรูจนเป็นที่เคารพยำเกรง ความซื่อสัตย์ตรงนี้ค่ะ ที่ทำให้เขาได้รับการยกย่องมาจนถึงปัจจุบัน ข้อ ยี่สิบเอ็ด รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราควรพูดตรงๆ ผู้นำที่ฉลาดจะรู้ว่าเราควรงดเว้นการพูดที่น่ารังเกียจหรือว่ากระทบต่อเป้าหมายของเขา ในขณะเดียวกันก็รู้ว่าหากโป้ปดมดเท็จก็จะนำไปสู่การไม่ได้รับความเชื่อถือเช่นกัน อย่างเล่าปี่เองก็เรียกขงเบ้งมาสั่งเสียก่อนตาย หากเล่าเซียนไม่ได้ความ ก็ให้ขงเบ้งครองเมืองแทน รวมทั้งเตือนในเรื่องของการใช้คนของขงเบ้งว่าอย่าไว้ใจม้าเจ๊ก เพราะว่าจะทำให้เสียการ ข้อ ยี่สิบสอง เข้าใจแรงจูงใจของผู้อื่น ผู้นำที่ใหญ่จะสามารถถอยออกมามอง และก็จินตนาการถึงวิสัยทัศน์ของทั้งลูกน้องและก็คู่แข่งได้ โจโฉ ขงเบ้ง หรือว่าสุมาอี้ก็เป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ มีมุมมองที่กว้างไกลกว่าคนทั่วไป รู้เท่าทันคน รู้เท่าทันกลอุบาย และก็ทุกความเป็นไปของสิ่งต่างๆ ข้อ ยี่สิบสาม เป็นที่ชื่นชอบเป็นพิเศษ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่จะสามารถทำให้ผู้อื่นเห็นอกเห็นใจ รวมถึงพึงพอใจในตัวเขาได้ เมื่อซื้อใจผู้คนได้ก็ไม่ยากอะไรที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จขั้นต่อไป อย่างเล่าปี่เองก็สามารถรวบรวมขุนพลระดับทหารเสือห้าคน กุนซือระดับหงร่อนมังกรหลับ โจโฉก็มีสมัครพรรคพวก ยอดฝีมือมากมายที่รายล้อม แม้จะถูกตราหน้าว่าเป็นทรราช ซุนกวนก็ซื้อใจขุนพลรุ่นเก่า ประสานใจคนรุ่นใหม่ สร้างก๊กให้เข้มแข็ง ผู้นำที่ดีจะต้องมีเสน่ห์ ข้อ ยี่สิบสี่ มีสมาธิในสิ่งที่ทำ ผู้นำที่ดีจะมุ่งความสนใจและพลังงานทั้งหมดสู่โครงการที่ทำในเวลานั้นๆ เพราะความมุ่งมั่นเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ ขงเบ้งและสุมาอี้ สองคู่ปรับตลอดกาล คนหนึ่งรุก คนหนึ่งรับ คนหนึ่งผูก คนหนึ่งแก้ คนหนึ่งตาม คนหนึ่งถอย สติและสมาธิทำให้ทั้งคู่ทัดเทียมกัน การรบระหว่างยอดคนทั้งสองจะต้องใช้สมาธิขั้นสูงเลยทีเดียว ข้อ ยี่สิบห้า เรียนรู้จากความผิดพลาด โดยเรียนรู้จากความผิดพลาดของตนเองมากกว่าความผิดพลาดของผู้อื่น เพราะนั่นเป็นประสบการณ์ตรงที่คงสอนกันได้ยาก อย่างขงเบ้งเองก็ยกทัพขึ้นเหนือ บุกตีวุยก๊ก เกิดความผิดพลาดที่จะต้องถอยทัพกลับ ส่วนขงเบ้งเองก็ต้องยอมรับผิด ยอมลดขั้นของตนเองลง บางครั้งยกทัพไปแล้วเสบียงหมด ครั้งหน้าก็หาทางแก้ไข สร้างโคยนช่วยลำเลียงเสบียง ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติ แต่ที่สำคัญก็คือเกิดขึ้นแล้ว เราจะแก้ไขมันยังไง ข้อ ยี่สิบหก รับผิดชอบต่อความผิดพลาดของลูกน้อง ไม่มีอะไรทำลายความเป็นผู้นำได้เร็วไปกว่า การปัดหน้าที่รับผิดชอบให้ผู้อื่น ลูกน้องก็คือผู้ช่วยคนสำคัญในเส้นทางสู่ความสำเร็จ อย่าโยนความผิดให้ลูกน้อง และเอาความดีความชอบไว้คนเดียว ข้อ ยี่สิบเจ็ด ตระหนักถึงความสำเร็จของผู้อื่น ผู้นำที่ยิ่งใหญ่จะเข้าใจว่าบางครั้งการสรรเสริญเยินยอก็มีคุณค่ามากกว่าการให้เงินรางวัล และความสำเร็จของผู้อื่นก็คือแรงผลักดันที่ดี อย่างห้าทหารเสือของพระเจ้าเล่าปี่ ก็สร้างทหารเอกห้าคนให้เป็นตำนาน เกียรติยศและศักดิ์ศรีก็เป็นรางวัลสูงสุดของทหารเช่นกัน ข้อที่ ยี่สิบแปด ปฏิบัติต่อผู้อื่นแบบเดียวกับที่ตัวเองต้องการได้รับ นี่คือกฎทองที่ขอยืนยันว่ามันคือหนทางการทำธุรกิจที่ดีที่สุด เพราะนั่นคือความเท่าเทียม อย่างเล่าปี่ก็ซื้อใจชีซีด้วยความจริงใจ ยอมให้กลับไปช่วยมารดาซึ่งถูกโจโฉจับไป ความจริงใจอันนี้ส่งผลให้น้ำใจของชีซีภักดีต่อเล่าปี่อย่างไม่แปรผันเลย ข้อ ยี่สิบเก้า มองโลกในแง่ดี บางคนยึดมั่นการคิดร้ายต่อผู้อื่นเป็นสรณะ แต่คนที่มองโลกในแง่ดีเท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จและก็มีชื่อเสียงได้ สุมาเต็กโช อาจารย์แว่นน้ำ ครูของขงเบ้ง บัวทอง และชีซีก็มองโลกในแง่ดี เขากล่าวคำว่าดีอยู่เสมอค่ะ ทัศนคติเช่นนี้ทำให้เขามีชื่อเสียง และก็สร้างลูกศิษย์ออกมาให้เป็นยอดนักปราชญ์แห่งยุคหลายๆคนได้ ข้อ สามสิบ มีความรับผิดชอบในการกระทำของคนทั้งทีม เป็นสิ่งแรกที่ต้องคำนึงในการทำงานเป็นทีม เพราะมันสำคัญมาก ผู้นำจะไม่รับผิดชอบทีม ไม่รับผิดชอบกองทัพ จะเป็นผู้นำได้ยังไงจริงไหมคะ และข้อที่ สามสิบเอ็ด สามารถที่จะทำโดยปราศจากการชี้นำของอารมณ์ ผู้นำที่ดีต้องสามารถแยกอารมณ์ออกจากเหตุผล เมื่อต้องตัดสินใจเรื่องบางอย่างที่สำคัญ อย่าปล่อยให้อารมณ์เป็นตัวตัดสิน อย่างเล่าปี่ในตอนท้าย ก็ใช้อารมณ์ตัดสินใจออกรบจึงพ่ายแพ้ โจโฉเองก็เคยพลั้งพลาดหลงเสน่ห์แม่ม่ายสาวจนต้องเสียทหารเอก ซุนกวนในบั้นปลายก็ชอบใช้แต่อำนาจ ใช้โทสะจนบ้านเมืองสั่นคลอน เรื่องราวของพวกเขาเหล่านี้คือบทเรียนอันล้ำค่ามาก